อะไรอย่าบอกว่าจะขอแต่งงานกันวันนี้นะ
อ๋อ
กูไม่รู้เรื่องนะ
อ๋อไม่รู้เรื่องเหรอ
กูไม่เกี่ยวนะ
ก็เป็นปกติอยู่แล้วเข้าใจป่ะ ที่เอาช่อดอกไม้ใหญ่ๆมาให้ทุกปี แต่ว่าปีนี้ ก็อยากจะให้ช่อใหญ่ที่สุดเป็นพิเศษแล้วก็ใหญ่เป็นช่อที่จดจำทั้งชีวิต คิดอะไรคิดว่าจะเจออะไรกัน อ่ะผมขออย่างหนึ่ง ขอส่วนร่วมจากคนทั้งหอได้ไหมครับ
พี่กบครับเตรียมถ่ายกว้างจาก
หยิบมือถือของทุกคนขึ้นมา
หยิบแล้วนะครับพี่ถ่ายเลยครับพี่
และช่วยเปิดไฟนิดนึงฮะ เปิดไฟมา ถ้าไม่รู้เปิดตรงไหนถามเพื่อนข้างๆนะฮะถ้าไม่มีเดี๋ยวมี power bank เดี๋ยวไปจัดการให้ ถ้าไม่มีจริงจะใช้ เพจเจอร์อยู่ Eddie and the Gang ก็แล้วแต่ละกันเอาที่สบายใจนะครับโอ้โหขอบคุณมาก บรรยากาศนี่ใช่แล้วเพราะว่าต้องการให้ฮอลล์ที่พารากอนฮอลล์แห่งนี้เนี่ย มันมีดวงดาวพร่างพราวเต็มท้องฟ้า เพราะว่า เป็กเจอนิวครั้งแรกที่เมืองแห่งดาวหรือว่าที่เรียกว่าเชียงดาวเชียงใหม่ แล้วก็ หลังจากวันนั้นที่เขาเป็นเดอะสตาร์ผมก็อยู่เคียงดาวมา6 ปีแล้ว แล้วก็เคย แต่งเพลงเพลงนี้ให้เขาแล้วก็เลยอยากให้ร้องให้เขาฟังในวันนี้ เพลงนี้ชื่อเคียงดาวครับ ขอบคุณทุกคนนะ ดวงดาราที่เต็มฟ้า ไม่เคยจะคิดดึงลงมา มีบางคนที่เข้ามาแต่ไม่มีใครที่เข้า
ปาล์มเอาเพื่อนมานะปาล์มเอาเพื่อนมานะปาล์ม
จนมาวันนี้ ฉันได้เจอเธอ เธอเปลี่ยนแปลงฉัน ไปอย่างมากมาย คนเดิมอย่างฉัน กลายเป็นคนใหม่ brand new day ฉันจะอยู่เคียงดาวจะอยู่เคียงเธอ ไม่มีวันเปลี่ยน เราจะอยู่เคียงกัน มหัศจรรย์ ไม่มีวันหมด ขอสัญญา ด้วยหัวใจ ขอสบาย ตลอดไป นิวครับ แต่งงานกับเป๊กนะ ได้ไหมครับ yes หรือโอเค
เอาพื้นที่ใช้อื่นเลยเหรอ
ฉัน รัก เธอ ขอบคุณทุกคนที่เป็นสักขีพยานนะครับ อ้าว รออะไรก็ทำงานหาเงินสิร้องเพลงต่อเพื่ออนาคตสิเอ้า รออะไรเหรอ เอ้ามาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย กูเปลืองต้องเลี้ยงต่อไหมเนี่ย
อ่ะ
อ้าว
ไงอ่ะกูร้องไห้อ่ะกูโดนขอเองเลยห่า แม่
ดีนะอยู่ด้วยกัน
ก็นี่เขาอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกสักเพลงไหมเพราะว่ายังไงมันก็เหมาะกับช่วงเวลานี้เธอถูกสร้างมาเพื่อฉันฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอไหม
อ่า อ่า
อ่ะ
แล้วแต่จะจบยังไง
ได้ เหมาะมากเพลงนี้
นะ
แสดงความยินดีด้วยนะ